เอ๊ะรู้สึกผมมีมีลางสังหรณ์หรือว่ามีมีมีรู้สึกจะมีพลังงานบางอย่างที่อยู่ด้านหลังผมนะ อุ้ย โอ้โห ผม ผมชักเริ่มไม่มั่นใจแล้วว่าพระที่ผมให้เขาดูกันข้างในเนี่ย จะหายหรือเปล่านะฮะ ผมกลัวอย่างเดียวเลยว่าคนที่เสื้อขาวตรงเนี้ย เขาจะเปลี่ยนผ้าผมหรือเปล่าเนี่ย ไม่แน่ใจว่าจะเปลี่ยนหรือเปล่าด้วยนะ โอ้โหแต่ขอตอนนี้อันนี้คือคุณเอ๋คุณจะมาทำอะไรครับ คุณจะดูเหรียญในตำนานหรือว่าคุณจะมาเปลี่ยนพระ หรือว่าจะขอยืมไปทำเก๊หรือยังไง เอาไปเป็นตัวแม่ถอดพระปลอมเลยเหรอ <laughs> คุณจะยืมพระผมไปทำพระปลอมเลยเหรอครับ เอาทำพระเหมือนโอเคนะครับคุณเอ๋กำแพงนะครับบอกแล้วว่าจะเอา <laughs> เออเดี๋ยวไอ้โจ้ มึงตรวจค้นดิ
คนแล้ว
ค้นแล้ว โอเคถ้าค้นแล้วโอเคผมอนุญาตให้คุณเข้าไปดูพระได้เพราะไม่งั้นต้องดูดีๆนะเว้ย ตอนออกต้องค้นหนักไอ้ไอ้ตอนออกต้องค้นด้วยดิว่าเปลี่ยนพระหรือเอาไปหรือเปล่า อ่ะมีกล้องอยู่นะครับกล้องร้านผมมีอยู่ยี่สิบกว่าตัวนะครับอ่ะพี่เอ๋จะเข้าไปดูใช่ไหมหรือว่าจะทำอะไรครับ
ดูเข้าไปดู
เอาจะเข้าไปดูนะดูจริงนะอ่ะได้เดี๋ยวคุณไม่เปลี่ยนภาพผมแน่นะ อ่าดูตรวจค้นดีๆโอเคงั้นเดี๋ยวให้พี่เอ๋นะครับเข้าไปดูนะครับ